สวัสดีครับผม อัปเดตงานวันนี้ครับ งานฝ้าเพดาน วันนี้ก็ติด กันสาดอ่า หลังคาโพลีคาร์บอเนตเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยยาวสามเมตรยี่สิบครับ กว้างก็ประมาณ เก้าสิบสามนะครับประมาณนี้ กันสาดครับ ประมาณแผ่นกว่าๆครับ ด้านหน้าก็เสร็จเรียบร้อยครับฝ้าไม่มี ไม้มอบนะครับ ด้านข้างเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับด้านข้าง เหลือเพดานข้างนะครับ แล้วก็ เก็บครอบข้างแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เก็บให้ละเอียด พรุ่งนี้ก็ ต่อด้านหลังครับ ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้ว ด้านหลัง พรุ่งนี้ให้เสร็จครับด้านหลัง พรุ่งนี้เสร็จครับด้านหลัง นะครับ นี่นะแล้วก็เหลือด้านข้างทางนู้น ครับ ข้างนี้ ครับ นี่ด้วยครับยิงฝา ปิดด้านข้างด้วย โอเคครับ ใกล้แล้วครับ อีกสองวัน อันนี้ก็ใส่ top top อะไรอะแกรนิตหินแกรนิตครับ แพงแพงมากนะครับตัวนี้ โอเคครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับผม